ชื่ออาจารย์ดรปัญชลีทองพานิชนะคะ หรือว่าอาจารย์ส้มค่ะ จากสำนักวิชาศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ Storytelling ก็คือการเล่าเรื่องค่ะ Story คือเรื่องราวใช่ไหม ดังนั้นเราก็ต้องมีการเล่าเรื่องราวออกมา มันเลยเป็น Storytelling หลากหลายรูปแบบมากค่ะ ถ้าโดยทางตรงเลยก็คือการสร้างเรื่องแต่งขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องสั้นกาบกลอนเรื่องแต่งตามบล็อกก็ได้นะคะ เราจะ adapt มาในฝั่งที่ไม่ใช่เรื่องแต่งโดยตรงก็ได้ค่ะ เช่นอาจจะเป็นYouTube Content Creator อย่างนั้นก็ได้ค่ะ หรือจะเอาประยุกต์ไปในทางการตลาดเลยก็ได้ค่ะ การเล่าเรื่องนะคะมี 2 ด้านค่ะ ก็คือด้านที่เป็น story ก่อน ตัวเรื่องราวที่เราจะเล่าเนี่ยก็จะต้องมี character ตัวละครที่จะต้องสื่อสารของเราออกไป มีบทพูด มีพล็อตแปลว่ามันจะต้องมีเรื่องเหตุการณ์ก่อน เหตุการณ์หลัง แล้วก็มีจุดไคลแม็กซ์ประมาณนั้นค่ะ อันนี้คือตัวเรื่องเล่า แต่ก็จะมีเหตุผลประกอบแวดล้อมด้วยค่ะ อีกแบบก็คือว่าเราจะเล่าให้ใครฟัง เล่าอย่างไร เล่าด้วยวิธีไหน อันนั้นก็จะเป็น context ค่ะ บริบทของการเล่าเรื่อง มีอยู่ค่ะ มีนักปรัชญาชาวกรีกคนหนึ่งค่ะ เขาชื่ออริสโตเติล เขาอธิบายไว้ว่ามันมีหลักการ 3 อย่างด้วยกัน เป็น appeal นะคะ ให้คนฟัง เป็นนึกถึงพีระมิดนะคะ ก็คือ ethos logos pathos ค่ะ ethos เนี่ยแตกศัพท์ออกมาได้จากคำว่า ethics ค่ะแปลว่าความดีความชั่วใช่ไหม แต่จริงๆก็คือผู้พูดน่าเชื่อถือหรือไม่ pathos นะคะมันจะ appeal ถึงอารมณ์คนค่ะดังนั้นถ้าเราสามารถทำให้คนฟังเนี่ยมีอารมณ์เป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ อารมณ์เดียวกับที่เราต้องการเชื่อมถึงกันได้ และสุดท้ายก็คือ logos ค่ะ ที่เป็น logic ก็คือพูดกันด้วยตรรกะด้วยเหตุผล ถ้าข้อเท็จจริงคุณน่าเชื่อถือ คนก็จะเชื่อถือได้ค่ะ เราเอาเรื่องโควิดเลยและการพอโควิดมาเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวเขาซบเซามากใช่ไหมคะดังนั้นก็จะมีพื้นที่ทางเหนืออยู่ที่ได้รับผลกระทบสมมุติว่าเมืองเชียงแสนนะคะ เชียงแสนเนี่ยเขามีสถาปัตยกรรม มีซากโบราณสถาน มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เยอะมาก แต่เรื่องราวเหล่านี้มันยังไม่ได้ถูกเอามาเล่าเท่าใดนัก ถ้าเป็นแค่นักท่องเที่ยวที่ผ่านเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเห็นแค่อ่ะซากปรักหักพังจบ ไม่ได้รู้ว่าประวัติความเป็นมามันเป็นยังไง ถ้าเรามีคนที่สามารถนำเรื่องเล่าเนี่ยมาเล่าในยุคปัจจุบันได้ มันก็จะฟื้นฟูการท่องเที่ยวได้ค่ะ ถ้าทำให้คนกลับมาสนใจซากปรักหักพังเหล่านี้ว่ามันไม่ใช่แค่ซากนะ แต่มันคือจิตใจของคน มันคือศูนย์รวมจิตใจในสมัยก่อน แล้วพอมาปัจจุบันเนี่ยมันทำให้ผลในอดีตนี่แหละการสร้างเมืองการสร้างชาติ ก็จะนำพามาสู่ให้ว่าคนท้องถิ่นเนี่ยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถานเหล่านั้นได้ แล้วก็จนเกิดเป็นความรู้สึกอันหนึ่งอันเดียวกันได้ เราก็จะทำออกมาเป็นอัตลักษณ์ของชาวเชียงแสนได้ค่ะ ว่าลักษณะเป็นอย่างนี้มีเรื่องราวอย่างนี้ นักท่องเที่ยวก็จะสนใจและอยากมาค้นหาว่าสรุปความเป็นเชียงแสนคืออะไรนี่แหละค่ะ storytelling ก็มาเล่าได้